สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับ S จาก พี วัน Car Audio นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็น bass box นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหา bass box นะครับหรือต้องการเพิ่มเสียงเบสภายในรถนะครับ แต่ว่าจำกัดพื้นที่นะครับรถมีในพื้นที่แคบนะครับ หรือว่าพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ เราก็นำ bass box นะครับไว้ใต้เบาะได้นะครับสำหรับรูปร่างหน้าตานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิวได้เลยครับ โอเคครับ นี่เราก็มาอยู่กับตัว Bass Box นะครับ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Performance นะครับตัวนี้จะเป็นรหัสรุ่น Excel ขีดแปดร้อย นะครับ จะเป็น Bass Box ขนาด แปด นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกำลังขับสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ insert เข้ามา โอเค stop มันกันเลยโอเคแค่นั้นแหละ ถ่ายยัง สำหรับข้างในกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของใบรับประกันนะครับ จากบริษัท Hi-Fi World นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดติดตั้งนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ถุงมาแบบนี้นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีชุด boost bass นะครับ ปรับระดับเสียงนะครับเป็น volume ปรับเสียงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ mini jack นะครับ เสียบไว้นะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กสายไฟนะฮะ นี่จะเป็นชุดปลั๊กสายไฟ ปึ๊บ ออกมา นี่ชุดปลั๊กสายไฟ แล้วก็จะเป็นชุดฟิวส์นะครับ ตรงนี้นะเป็นชุดฟิวส์นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดสายลำโพงนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ชุดติดตั้งนะครับ ขาเหล็กแล้วก็น็อตยึดต่างๆนะครับ แล้วก็แถมฟิวส์มาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ในถุงนะครับ นี่จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับเขียนว่านะครับ Excel แปดร้อย นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอ ตัว คู่มือนะครับคู่มือการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะบอกนะครับว่า ควรปรับเสียงยังไง ปรับเสียงเท่าไหร่นะครับในนี้เป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ แล้วมาดูตัวเครื่องนะครับอ่าเดี๋ยวผมมันให้ดูก่อนนะครับ ตัว body การออกแบบของเขานะครับอึ๊บนะครับ อันนี้นะครับก็จะออกตัวสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวข้างในนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ ฝาตะแกรงครอบอยู่เนาะ ตัวข้างในซับนะครับ ก็จะเป็นตัวโลโก้ Performance นะครับ ขอบด้านข้างสีเงินนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ สีเงินนะครับ นี่นะครับ โลโก้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มปรับต่างๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม push นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเสียบ boost bass นะครับ ตัวนี้นะครับ volume นะครับนำ mini jack นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะปรับ volume ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในในส่วนของอ่า power mode นะครับ ปรับปิดเปิดนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของเสียงกลางนะครับ ให้เราปรับได้นะครับ ว่าจะเอาเสียงกลางออกมาด้วยไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว gain นะครับ ตัว gain ตัวนี้นะครับก็จะปรับได้นะครับ แต่ต้องใช้ไขควงนะครับในการปรับนะครับ ปรับระดับตรงนี้นะครับ ก็ Input มีสอง Channel นะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กสายไฟนะครับ เรามาดูขนาดนะครับ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูเลยนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบสี่ เซนนะครับ สามสิบสาม เซนครึ่งนะครับ ความยาวของตัวนะครับของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ความสูง เจ็ด เซนนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับวางไว้ใต้เบาะนะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะครับ ดู body ด้านข้างนะครับ จะเป็นตัวเงาโค้งนะครับอ่า เหมาะสำหรับวางใต้เบาะนะครับ ก็ลูกค้าที่ซื้อไปสำหรับแนวเสียงตัวนี้จะออกนุ่มเบสลึกนะครับ ไม่ไม่กระแทกจนเกินไปนะครับเหมาะกับแนว เอส คิว นะฟังในรถนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้รับประกันเสียงดีมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์นะตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ พี วัน ทุกสาขานะครับ หรือเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ก่อนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ โทรมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับ หรือจะสั่งซื้อเองเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ SHOPEE LAZADA นะครับ ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ